I know that he need it 'cause shorty gon' bite back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies.
นี่เรากำลังคาดหวังอะไรอยู่นะ ทั้งที่ตั้งใจสนับสนุนมิกาตันในฐานะไอดอลแล้วแท้ๆอะคุณเพื่อนบ้านอรุณสวัสดิ์ค่ะ มิกาตันมาจากข้างหลังเหรออะอรุณสวัสดิ์จะเอาขยะไปทิ้งเหรอคะ เออ ลืมไปเลย ควรจะเอามันไปทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ งั้นฉันช่วยทำความสะอาดเอาไหมคะ ว่าไปนั่น มิกาตันทำความสะอาดเหรอ ในห้องเราน่ะเหรอ ไม่ต้องหรอก ห้องฉันสกปรกจะตายไป งั้นเหรอ ถ้ามันสกปรกอยู่แล้วจะทำความสะอาดไปเพื่ออะไรล่ะคะ มิกะ อะ งั้นแล้วเจอกันนะคะ ตามประวัติของมิกาตันเธอไม่มีพี่น้อง ถ้างั้นผู้ชายที่เรียกชื่อต้นเธอได้ แล้วเข้าไปในห้องเธอก็คงจะเป็น <laughs> นี่มิกะเรียกฉันมาทำไมแต่เช้าเลยเนี่ย หมดธุระแล้วล่ะ อีก30 นาทีก็กลับบ้านไปได้เลยนะพี่ ฮะ วันพฤหัสมาสกิคุงไม่ได้ทำพาร์ทไทม์เพราะงั้นหลังจากเลิกเรียนมหาลัยแล้วเขาก็น่าจะกลับบ้านมาแล้วสิ ถ้าตามปกติก็น่าจะได้เวลาแล้ว อะ เขากลับมาแล้ว จะทำอะไรต่อไปดีนะ หรือบางทีฉันควรจะเล่นอะไรที่มันเสียงดังๆหน่อย เพิ่มเสียงขึ้นอีกหน่อยดีกว่า หลังจากที่เห็นผู้ชายที่เข้ามาในห้องฉันแล้ว ก็คงจะหัวหมุนน่าดูเลยสินะ งั้นก็คงได้เวลาแล้วล่ะ วันนี้ก็ยังคงทำหน้าน่ารักแบบนี้สินะ ในที่สุดก็ได้เห็นแล้ว อยากดูมันไปแบบนี้หลายๆชั่วโมงเลย มาสกิคุง เอ๊ะ มาสกิคุง ทนไม่ได้ก็เลยออกจากห้องไปเลยเหรอ นั่นมันก็น่ารักอยู่หรอก อยากเห็นสีหน้าเขามากกว่านี้แท้ๆ เป็นอย่างนี้นี่เอง ระดับของมิกาตันที่เป็นไอดอลกับเราที่เป็นแค่เพื่อนบ้านมันต่างกัน อย่าไปสนใจเลย อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ ยังไงก็ได้เวลากลับแล้ว จะเป็นอะไรไหมนะ ไปร้านสะดวกซื้อหน่อยดีกว่า อะ มิกาตันปล่อยผมเหรอ ถึงจะน่ารักก็เถอะ แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากสบตาเลย เสียงมันเดินเล่น ผมแค่ไปเดินเล่นมันอะ นั่นสินะคะ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ ได้เห็นหน้าโอชิตัวเอง หลังจากที่รู้ว่าทำเรื่องพนันไป นายจะรู้สึกยังไงนะ มาสกิคุง อะ มาสกิคุง เมื่อวานเจอแบบนั้นไปแท้ๆ แต่ก็ยังแอบมาดูคอนอีกนะ แหม เมื่อวานหลังจากตอนนั้นเขาก็จะนอนซมอยู่บนเตียง เขากังวลเรื่องอะไรอยู่นะ คุณคนที่อยู่หลังสุดใช่ไหมคะ ฉันเห็นอยู่นะ ชุดนั้นน่ะ ดูเด่นที่สุดเลยล่ะ เป็นอะไรไปคะ ไม่สบายหรอ เอาละเอาละ ดีขึ้นหรือยัง <laughs> ปะ เป็นอะไรไหมคะ ขอบคุณครับ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิมาซากิคุง ฉันจะทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะ อย่าทำให้ฉันชอบนายไปมากกว่านี้เลย อะ มิกาตัน ช่วยด้วยค่ะคุณเพื่อนบ้าน หรือว่ามันจะหนีไปแล้วนะ ฉันไม่กล้าจับแมลงก็เลย ช่วยได้มากเลยค่ะ ค่ะ ครับ ห้องของมิกาตัน ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ หมอนั้นก่อนหน้านี้มัน อะ อ๋อ ฉันเผลอนะคะ ที่จริงจะทิ้งขยะ แต่น่าทิ้งหมอนในนี้ไปด้วยซะได้ พอรู้ตัวก็รีบเอากลับขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ เป็นอย่างนั้นเองเหรอครับ แบบนี้มันดีกว่าตอนนั้นหน่อยนึงละนะ ยังไง ถ้าแกล้งอีกสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกเนอะ มาซากิคุง